เหตุผลที่เป็น craft ป๊อปคอร์นนะครับเป็นเพราะว่าเราอะไปดูหนังครั้งหนึ่งเนาะแต่ว่าตอนนั้นที่เราไปดูหนังอะคือเขาอะไม่ได้มีการเตรียม popcorn ไว้เขาก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวเขาจะมาเสิร์ฟที่โรงนะพอเรามานั่งที่โรงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเขาก็เอา popcorn มาเสิร์ฟเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันอร่อยอะมันอร่อยกว่าปกตินะแต่ว่าทำไมเราไม่ได้กินอย่างนี้ทุกครั้งเลยอย่างเงี้ยคือถ้าสมมติเราได้กิน feel นี้ทุกครั้งหรือว่าใกล้เคียงกับอันเนี้ยทุกครั้งอะเราก็น่าจะรู้สึก happy เราก็เลยรู้สึกว่าเออในตลาดอะยังไม่มีใครทำแบบนี้งั้นเราทำเลย poppa จะเป็น craft ป๊อปคอร์นครับคอนเซปต์ของเรา core value ของเราอะคือเราจะทำหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็จะไม่มี popcorn ที่เราทิ้งค้างไว้เลย
เราเปิดได้ประมาณ หนึ่ง เดือนกับอีก สอง อาทิตย์อะแล้วโควิดก็มาเต็มเลยอะต้องล็อกดาวน์เลยเนาะตอนนั้นอะเรายังไม่มีการทำออนไลน์เลย รายได้เราคือศูนย์บาทเลยจนเราเครียดมากแบบคุยกับโน่ว่าแบบเฮ้ยหรือเรากลับไปทำออฟฟิศโน่ก็แบบว่าเฮ้ยเรามาลองออนไลน์กันให้เต็มที่ก่อนดูไหมเนี่ยเดี๋ยวเราลงเงินกันเพิ่มเลย จัดเต็มที่เรื่องแบบ Marketing Influ ต่างๆ
คือก้อนนั้นอะเราไม่มีการไปแบ่งใช้อะไรเลย คือทุกอย่างคือลงที่ Marketing
คิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกนะที่เราลงอีกก้อนนึง
พอวันนั้นสุดท้ายออกมาได้ดีอ่ะ เออเราก็รู้สึกว่าเออมันมันก็คุ้มค่าแหละวันนั้น เราได้ยินคำนึงนะว่าไอ้ค่า Marketing อ่ะเราไม่ควรจะแบบว่าเออมาแทงกักคือเราใช้ให้หมดเหยียบให้เต็ม max เลยอ่ะแบบมีเท่าไหร่ใช้หมด คือเราไม่ต้องมานั่งเสียดายกับเงินพวกนี้ คือเราต้องใช้ให้หมดแน่นอนอ่ะ